กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะหนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบค่ะพี่ๆขารอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขา เก่าสวยจ้ะ มีลงรักปิดทองนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา รายการที่สองจ้ะ หลวงเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ พระอุโบสถจ้ะ วัดช้างเผือกค่ะพี่ค่ะ ปีหนึ่งเก้าจ้ะ หลวงพ่อทบค่ะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่ห้าจ้ะ ด้าน ด้านหลังเรียบนะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกหลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ปีสองศูนย์ค่ะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นพระพุทธบาทบัวบกนะคะ วัดอรัญญิกาวาสนะคะ บ้านผืออุดรจ้ะ หลวงปู่มั่นรายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระมเหสวนจ้ะ พระมเหสวนรายการที่แปดนะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ วัดอมรินทรารามนะคะ บางหว่าจ้ะ รายการที่เก้านะคะ ด้านหลังจ้ะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทรารามนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่พี่ขารายการที่สิบเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณจ้ะ วัดศาลาสองพี่น้องค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดศาลาสองพี่น้องนะคะท้าวเวสสุวรรณ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ขา สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังมีตะกรุดนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดสามดอกนะคะพี่พี่ขาหลวงขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่พี่ขา สิบสองหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองจ้ะ หลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ ปีหนึ่งสี่จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขา หลวงพ่อพรวัดดอนเมืองจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ น้องสุภาจัดส่งฟรีจ้ะ รายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญล็อกเก็ตหลวงปู่คำดีจ้ะ วัดถ้ำผาปู่นะคะ จังหวัดเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่คำดีนะคะ รายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆค่ะ สิบสี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด หลวงพ่อผลวัดพระพิเรนนะคะ ปีหนึ่งสี่ค่ะพี่ขาหลวงพ่อผลรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ เหรียญผ่านการใช้งานนะคะ หลวงพ่อผลรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญโสรสค่ะ เหรียญโสรสรุ่นเสาห้านะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ ปีสองสามค่ะพี่ค่ะ ปีสองห้าสองสามนะคะ หลวงพ่อวัดเขาตะเครานะคะ เพชรบุรีจ้ะ เหรียญโสรสนะคะ รุ่นเสาห้าค่ะ ของหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะคะ เพชรบุรีจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามจ้ะ มีตราปั๊มของวัดโคสิตารามนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะคะ รายการที่ยี่สิบจะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขา วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษสองรายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ ปีสองสี่ห้าเก้านะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ สี่ร้อยบาทค่ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะพี่ขา รายการที่สองเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะคะ ปีหกหนึ่งจ้ะ สมเด็จเกตชัยโยพิมพ์หกชั้นนะคะ เป็นพระใหม่นะคะพี่พี่ขา สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโย พิมพ์หกชั้นนะคะ ปีหกหนึ่งจ้ะ สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขา จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการ แล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ